สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการใหม่ของเรานะคะ ชื่อรายการว่า ทานข้าวกับNoonJuuค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการทำอาหารของNoonJuuนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ระบาดอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยต้องคิดหาทางค่ะ จะได้กินอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ อันนี้วันนี้เราจะมาทำซุปไก่ค่ะ ซุปไก่มันฝรั่งนะคะ อันนี้เราเตรียมของไว้หมดแล้ว เรามาดูนะคะ อันนี้คือแบบวิธีง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็ไปซื้อปีกไก่บนนะคะ ปีกไก่บน แล้วแต่ชอบเลย บางคนปีกไก่บนปีกไก่ล่างแล้วแต่เราจะชอบนะคะ ซื้อมา แล้วก็อันนี้มันฝรั่งนะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่เพื่อเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเพิ่มความหวานอมเปรี้ยวนะคะ ให้กับน้ำซุปของเรา แล้วก็แครอทนะคะ เพิ่มสีสัน แล้วก็เป็นพวกต้นหอมผักชีนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวแล้วกันนะ เดี๋ยวเราต้องหั่นผักก่อนนะคะ โอเค ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนั่นแหละค่ะ ตามที่เราอยากจะทานเลย อันนี้ก็ไม่ต้องหั่นละเอียดนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ แครอทค่ะ แครอทอันนี้เราไม่มี ไม่มีตัวทำที่มันสวยๆเลย เดี๋ยวเรา จะเริ่มตั้งไฟก่อนนะคะ เริ่มที่จากการ เปิดน้ำค่ะ เทลงไปในหม้อเลย อันนี้เติมไปก่อนประมาณครึ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะทำวิธีการ อ่า ต้มไก่ก่อนนะคะ ต้มไก่ให้มันสุกก่อนนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ ครึ่งช้อน แล้วก็ เอาไก่ลงไปเลยนะคะ เพื่อให้น้ำซุปเราหวานๆนะคะ เนื้อไก่ลงไป อันนี้น้องจูทำประมาณไก่ปีกไก่บนซื้อมาประมาณครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโล ต้มไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าน้ำอะค่ะ มันเริ่มเดือดแล้ว แล้วมันก็เริ่มมีแบบฟองไข่กระดูกอะไรเงี้ยขึ้นมา เราต้องช้อนออกนะคะ เราช้อนออกช้อนทิ้งไปเลยนะคะ อืม ช้อนทิ้งไปเลย แล้วเดี๋ยวเราเบาไฟหน่อยนะคะ ให้เหลือสักแปดร้อยวัตต์พอ อันนี้เราปรุงจากเตาไฟฟ้านะคะ เราก็กำหนดเอาค่ะ ไม่เหมือนเตาแก๊สเนาะ เราตักออกเพื่อให้น้ำซุปเราจะได้ดูใสๆนะคะ อ่า อันนี้ไก่เราน่าจะเริ่มสุกแล้วนะคะ จริงเดี๋ยวมันก็จะมีฟอง ฟองขึ้นมาเรื่อยๆแหละถ้าน้ำมันเดือดเนาะ แล้วก็พยายามตักทิ้งนะคะ ตักทิ้งเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งมันจะแข็งนิดนึง ต้องใช้เวลานะคะ ทำให้มันสุกก่อน เยอะเลย <laughs> ก็แครอทด้วยนะคะ ใส่แครอทลงไปด้วย โอเค อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ใส่ใส่ให้ลงไปต้มก่อนเนาะ ใส่ลงไปต้มก่อนนะคะ ให้มันสุกเนาะ แล้วก็ให้มันเปื่อยๆ ส่วนอันนี้นะคะ อ่า มะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่อะค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่นะคะ เดี๋ยวค่อยใส่มันลงไปเนาะ เพราะว่าของพวกนี้มันเปื่อยง่ายค่ะ โอเค อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็ อ่า ต้มไฟอ่อนเนาะ ไฟกลางๆอะค่ะ ไม่ถึงกับอ่อนหรอก ก็คือไม่ ไม่เดือดเกินไปนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะเห็นว่ามันฝรั่งเนี่ย น่าจะเริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วนะคะ ทีนี้ เราขอใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะ เป็น คนอซุปไก่ค่ะ ซุป ซุปไก่ คนอ ซุปก้อนนะคะ แม่บ้านมือใหม่ค่ะ ลองทำ ใส่ลงไปเลย ก็เดี๋ยวใส่ให้มันน้ำมันละลายนิดนึง มันก็ละลายของมันเองนะคะ โอเค ใส่ลงไปแล้ว ต่อไป เราจะใส่พวกหอม หอมใหญ่กับ อ่า มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย เพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็อมเปรี้ยว เดี๋ยวเรารอเขาเดือดอีกพักนึงนะคะ แป๊บนึงก็จะได้กินกันแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เห็นว่ามะเขือเทศนะคะ เริ่มจะเปื่อยแล้ว นะคะ เริ่มจะเปื่อยแล้ว ตรงนี้จะเห็นว่ามันเปื่อยแล้วนะคะ เริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำดูก่อนนะคะ ว่าจะกินได้ไหมนะคะ <laughs> ชิมน้ำดูก่อนนะคะ อืม เป็นน้ำซุปเลยค่ะ น้ำซุป ซุป จะขอปรุงรสเพิ่มนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นซีอิ๊วค่ะ โลโซเดียมนะคะ ช้อนหนึ่ง จะสองช้อนนะคะ ว้าว อร่อยแล้วค่ะ เติมซีอิ๊วเพิ่มไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เหมือนกินต้มจืดแบบว่าอร่อย หิวหรือยังคะ หิวหรือยังคะ
หิวแล้ว
หิวแล้ว หิวแล้ว เดี๋ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวจะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ จริงๆต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็เปื่อยแล้วนะคะ ของพวกนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตปิดคลิปนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ